สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง อ่ะชาว YouTube ทุกท่านนะครับพี่น้อง อ่ะ นี่ฮะ อ่ะฝีมือของอ่ะลูกสวนนะครับ สวยๆนะฮะ มีเอามาส่งเมื่อกี้นะครับ มีมะเขือพริกหยวก อ่ะพริกเขียว แล้วก็แตงนะพี่น้อง แตงกองอยู่นี้ อันนี้ช่วงนี้ไม่ค่อย เอ่อ ไม่ค่อยมีของเท่าไหร่นะ ฝนมันตกน้ำท่วมนะครับ น้ำมันท่วมไอ้ไอ้ตรงที่ปลูก นี่ครับ ก็มีเจ้าละนิดเจ้าละหน่อยนะครับ ของ ไม่เยอะ มีเจ้านี้มา มาหลายอย่างนะ สามสี่อย่าง ตัวนี้มีมะเขือ มีพริกเขียว มีพริกหยวกนะครับ เจ้านี้เขาจะทำหลายอย่างนะ แก เริ่มหันมาทำผักคืนนะครับ กีแกปลูกพวกกระทกรก ไปส่งแล้วก็ ไม่ได้เงินนะ ไม่ได้เงินนะครับพี่น้อง หรือโดนโกงบ้างอะไรบ้างนะ แกก็หายห่างหายจากผมไปเรื่อยๆนะ ก็ แต่ว่านานๆแกก็ ของน้อยอย่างเงี้ย แกก็ไม่ได้มานะครับ ช่วงพักหนึ่งแกทำกระทกรก ทกรกไอ้ส่งนะ ส่งเขานะ ก็ห่างหายจากผมไปนานนะ ลูกสวนคนนี้นะครับ อ่า ลูกสวนก็ เจ้านี้ก็มาไกลนะ เรียกว่า หลายโลเหมือนกันนะครับ ประมาณเกือบห้าสิบโลนะฮะ เฉพาะลูกสวนเจ้านี้นะครับ นี่ ดูครับ ผมบอกแกว่า อ่า ถ้ามาไม่คุ้มก็ อ่า ไม่ต้องมานะ เพราะว่าของมันไม่เยอะ แกว่าของมีแต่ของเขาเจ้าของครับ มีแต่ของเจ้าของ แกก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร อ่า ไม่เป็นไรของเจ้าของเอง ปลูกเองขายเองนะครับ อ่า ว่าเอามันงั้นไม่เป็นไรครับ มาได้เลย บอกมาเลยครับอย่างนั้น ผมบอกว่ามาเลย ถ้าของเขาเจ้าของนะครับ อ่ะ ตัวนี้ ก็ อ่ะนี่ครับพี่น้อง อ่ะฝีมือของลูกสวนคนเก่าเลยครับ คนนี้ตั้งแต่ผมเริ่มเริ่มขายของใหม่ๆนะ ตัวเนี้ย เริ่มขายของใหม่ๆเลยเนี่ย แกจะปลูกของผมขายมาเป็นสิบสิบปีนะ เรียกว่าแกก็หายไปพักหนึ่งนะครับพี่น้อง หายไปพักหนึ่ง แกเพิ่ง อ่าเริ่มเข้าเอาแกว่าเพิ่งเริ่มปลูกผัก ปลูกอ่า ของจะมาส่งเราอีกนะครับก็นี่ครับหลายงวดแล้วที่แกมาส่งเรานะ ตัวนี้ พริกเขียวพริกหยวกแต่ก่อนแกทำพริกหยวกเยอะนะพี่น้องตัวนี้นะ ผมเคยไปเอาทีละ เจ็ดสิบแปดสิบถุงนะครับแปดสิบถุงใหญ่นะแกไม่ได้ทำห้าโลอย่างนี้นะเมื่อก่อนนะครับอย่างเงี้ย เจ็ดสิบแปดสิบถุงใหญ่เลยนะครับ แต่ก่อนแกทำสวยครับทุกวันอ่าลูกมันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่แต่ก่อนนี้มีแต่ลูกใหญ่ๆนะ เป้งๆใหญ่ๆเลยนะครับสวยงามมากเมื่อก่อน เมื่อก่อนมันก็ ขายไม่ค่อยดีนะเมื่อก่อนนะครับพี่น้อง ก่อนขายไม่ค่อยดีส่วนเมื่อก่อนเนี่ยของเยอะมากนะครับ ของบ้านของสวนเนี่ยเยอะ ทุกวันก็ก็เยอะอยู่แต่ว่า อ่ามันจะออกไปหลายๆพื้นที่นะฮะ มันจะออกไปหลายๆพื้นที่ อ่าแยกกันไป ทุกที่นะครับคนนั้นเข้าไปเอาบ้างคนนี้เข้าไปเอาบ้างก็พ่อค้าแม่ค้ามันเยอะทุกวัน ก็ของมันจะ อ่าไม่เยอะเท่าไหร่ ประมาณนี้พี่น้อง ประมาณนี้ นี่ฮะ ก็มา ของอยู่สวนก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับมีประมาณนี้แหละ เมื่อก่อนเยอะครับเมื่อก่อน ก่อนเยอะจริงๆฮะ ไม่ได้โม้ครับเมื่อก่อนนี่เยอะจริงๆถ้าใคร รู้จักหรือว่าติดตามหรือว่าเคยรู้จักเนี่ยแกเขาจะรู้อยู่ว่า ของสวนผมเยอะขนาดไหนนะ แต่ทุกวันนี้อ่ะ ก็พอดีพอดีครับ ให้เด็กรุ่นใหม่เขา อ่าขายบ้างนะฮะ ให้เด็กรุ่นใหม่เขาอ่าได้อ่า สร้างเนื้อสร้างตัวนะฮะ เป็นคนรุ่นใหม่นะครับเป็นคนรุ่นใหม่ ที่จะเป็นพ่อค้าแม่ค้ารายต่อๆไปนะครับ นี่ครับก็มีของไม่เยอะก็มาถ่ายให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ นี่สำหรับใครที่สนใจที่จะปลูกของนะครับ ปลูกอะไรก็ได้นะครับปลูกอะไรก็ได้ ว่าจะเป็นผัก อ่า เรายินดีนะฮะเรายินดีก็ มารับ อ๋อเรายินดีรับนะครับ รับผัก อ่า ของสวนนะฮะแถวบ้านครับ ถุงสองถุงก็ไม่เป็นไรครับนี่ครับเจ้านี้ก็มาถุงเดียวนะมะเขือนี่ ขี่มอเตอร์ไซค์มาตรงถุงเดียวถือเงินกลับบ้านเลยครับไม่ต้องไปเร่ขายมันมันยากนะ ให้แต่ดูสภาพอ่ามันดูสวยๆหน่อยนะพี่น้องนะ โอเคฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะ ในช่อง YouTube ของเมืองตลุงผักสดด้วยนะครับ นี่ฮะพริกเขียวสวยมากครับ เขียวฮอตนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ